มามามา
ตามมาแล้วตามมาแล้ว มาแล้วอยู่ไหนน่ะ เอาอยู่ไหนอะ อยู่ไหน
เมื่อกี้กดตามอยู่อะเลิกตามทำไมนะ
เจอแล้ว
อืม
เออ
น้องชาย
Help!
เอย่างนี้ไม่ไหว
อ้าว
ไปแล้ว
นะลูก
อ่า
เอาอย่างนี้ไม่ไหวนะลูก
ลูกชายลูกลูกชายลูกชายพี่โดนแล้วลูกชายพี่โดนแล้วหาตังค์ซื้อลูกชายพี่ก่อน
<laughs>
<laughs>
มียี่สิบบาทพอดีเลย
โอ้อย่าโวยวายครับ
มียี่สิบบาทพอดีเลย
อย่าเพิ่งโวยวายครับ
อย่าเพิ่งโวยวายอยู่ใน อยู่สงบสงบ
อยู่ใน
เดี๋ยวชุบ
อยู่ในความสงบครับ
ใช่
เอายังไม่ตายยังไม่ตาย
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
มีไหมคะ
มีมีตังค์ครับมีตังค์ครับมีตังค์มีตังค์
มีตังค์ปะ
เฮ้ย
อ่ะ
แล้วจะทิ้งเอ็มโฟ
อ่ะตายแล้วตายแล้ว
เออแล้วแป๊บ จะไปตามไป
ไม่ต้องตามไปอ่ะเดี๋ยวได้ลงนี่
Thanks.
ลงมานี่ลงมานี่เลย
I got supplies.
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าถ้ายิ่งถ้ายิ่งที่เอ็มโฟน้องนะผมขอแบกนะ
ทำไมเสียงมันเป็นแบบนี้อะมันเป็นที่ของมันเป็นที่ของพี่หรือเปล่าวะเสียงมันแตกๆอ่ะ
อะไรนะ
ฮัลโหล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  test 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 one one two one two ฮัลโหล
อยู่ไหนน่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เสียงฝั่งเบอร์หนึ่งด้วยนะ
Watch out!
เบอร์หนึ่งก็เป็น
ใช่หรอคะ
ครับเสียงมันออกแตกๆอ่ะเหมือนคนเปิดเปิดลำโพงเล่นอ่ะประมาณนั้นอะ ใส่หู
เหลือเหลือ
ใส่หูฟังเล่นปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
หายหรือยังคะ
ได้ได้ได้
หายหรือยังเมื่อกี้เมื่อกี้เปิด ลำโพง
test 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 one
อ๋อ
ได้
ไม่ได้ใส่หูฟัง
อ๋อโอเค แล้วแต่ถนัดเลย
นี่หายแล้วใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
ไหนอ่ะ
<laughs> ตามมาแล้วนะ
อ๋อ <laughs> เอามาแล้วเหรอลูกชาย
<laughs>
ไหนลูกชาย
กี่ขวบเนี่ยอายุกี่ขวบเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เท่าที่ฟัง
จะเล่นมากนะเดี๋ยวรุนเดี๋ยวหัวจะรุนแรง ได้ดูข่าวเปล่า <laughs>
ดูข่าวอันไหนเนาะทีเนี้ย
ไอ้ที่ยิงยิงในห้างเหรอ
อ๋อมันประสาทนะมันประสาทแดกมันมันไม่เกี่ยวกับเกมหรอก
บอกติดเกมนะ <laughs>
ให้มันบ้า
โดนกดดันจนบ้า
อ่า บ้าแล้วนั่นนะไม่เกี่ยวกับเราละไม่เกี่ยวกับเกมพวกเราเกมเราดีจะตาย เรายิงเรายิงกันแต่ในเกมเราไม่เคยไปยิงกันในนอกนอกเกมสักที
อืม ใช่
อืม เรายิงกันในเกมเราแบกกันในเกมออกนอกออกนอกเกมไปแล้วเราก็ดีกันเหมือนเดิม <laughs>
<laughs>
ฮะทำอะไรลูกชาย
แหม
เรายิง
ฮะลูกชาย
จะยิงกันทำไม
เรายิง
ยิง
เราไปรถ
ยิงพ่อทำไมลูก
เรายิงยิงแต่ในเกมข้างนอกเราก็ไปลบไปลบไปลบกับแฟนเราต่อ
ฮะ ใช่ ใช่
อืม
ฮะ
อันไหน
ยิงพ่อยิงพ่อทำไมลูกฮะ
<laughs> ฮะอันแน่ อันแน่เปิดศึกอืม
เปิดศึกกับแฟนเราโอเคพูดอย่างนี้ไม่เกรงใจคนโสดเลย
ใช่ถูก
ฝาก
เหรอ
ลูกชายฝากติดตามฝากฝากติดตาม
<laughs>
YouTube พ่อด้วยนะลูกนะน้ำรามยี่สิบสี่อ่ะ
อืม
<laughs> อ่าไปเลย
ปากช่องแล้วล่าสุด
ฝากช่องเลยอะล่าสุดอ่ะ
ปากช่อง อืม
ดูท่าน้อง
ตามหาพี่เอ็มโฟอ่ะ
น้องน้องน่าจะเพิ่งเล่นแน่เลย
อืม
ดูน้องวิ่งอ่ะไป
งั้นพ่อก็ต้องดูแลไปแล้วกัน <laughs>
<laughs>
ดูแลลูกอืม
โอเค เดี๋ยวพ่อจะดูแลลูกเองนะลูกนะ ตามพ่อมาเร็วๆ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยข้างหลังข้างหลังนี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ฝั่งนี้เล่นมันเล่นมัน
เออ
โดนลาดคิวไปแล้วเนี่ย
แหม โดมก็รัดคิวเราบ่อย รัดคิวเราบ่อย
มันตายแล้วลูกไปเก็บของแล้วนี่นี่เก็บของแล้วลูกนี่นี่นี่
Watch out!
เฮ้ยระเบิดนั่นน่ะระเบิดนั่นน่ะ
<laughs> โอ้ยวงแดงนั่นน่ะออกก่อน
เออ
ไม่กลัวอย่างนะ โอ้ก่อสร้าง
มี
ใครเล่นก่อสร้างไหม
มีมีตี้ตี้นั้นมีใครบ้างนะมี เอ็ม โฟร์ แล้วก็มีแต่มีใครอีกนะ มีคนชื่อ เอ็ม โฟร์ แล้วมีใคร
เลียสั่งอะไรอ่ะ
มีดี
เออใช่ใช่
เรือ เฮ้ยมามันมาไอ้เข้ามาเข้ามาแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
นี่เทวดา
Marked a location.
อ่า
เอ้ย
โอ้โหยิงกัน
เอ้ยมีคนยิงแต่
ฮะมีคนยิง flare
ยิงแต่ยิงแต่
เอาเอา เอา
โอ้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 
เอาเอาเอา เอา
สองตัวสองตัวจัดการ
โอ้เขาวิ่งเรียงเรียงหน้ากระดานเลย
เอาไปแล้วกัน
หลังรถหลัง ไม่หลายตัว โดมหันหลังมาได้ไหม หลังอ้อมหลัง อ้อม
Watch out!
นี่ไง
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
<laughs> มีคนขับรถหนี มีคนพยายามหนี
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
เฮ้ยลูกลูกลูกจัดการเลยลูกเร็วเร็วเร็ว
จัดการแล้ว
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
ยกเต้
<laughs> เป็นเราเราก็ตายเหมือนกันเลย เป็นอย่างนี้ เรายอมแพ้ อืม เด็กเก้ต้องโดนอะไรนะ
เขาน่าจะไปลบเกมเขาน่าจะไปลบผมออกอะ
ใครอ่ะ
จะมีใครอ่ะเย้พี่เอ็มโฟนะ
แค้นเหรอ <laughs>
เอ้า ตายหมดตี้เหรอเมื่อกี้ตายหมดตี้เหรอ
หมดแล้ว
หมดตี้แล้วหมดตี้
อ้าวเหรอ <laughs> โอ้ไม่มันเลยทีเนี้ย
อืม เจอกันซะก่อนเขามาเก็บ airdrop ไง
อ๋อ
จบเลย
อ้าวลูกชายลูกชายนี่ลูกชายลูกชายเก็บชุดลูกชายแล้วเนี่ยเนี่ยเก็บชุดดิ
เด็กดื้อด้วยเป็นไง
Marked an enemy's death crate.
เก็บชุดเลยเก็บชุดสวยๆเลยนี่เห็นเปล่าเห็นว่าลูกชาย
<laughs>
ไป หนูชื่ออะไรครับ
เฮ้ยมีตัวเต็มเลย
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ไหน
ไม่ได้กับใคร
ฝั่งโดมอะ
อืม
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างหน้าโดมอะ
น็อกสองแล้วน็อกสองแล้ว
ตายหรือยังโดม ตายไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยววงเดินนะ
อ้าวคนนี้ รับพินรับพินนี่คนเดิมปะเคยเจอปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
รับพินเนี่ย
ผู้ใดยิงวะนะ
รู้สึกว่าตี้เดิมมันมันใช่เหรอมันมันใช่ตี้พี่ เอ็ม โฟเหรอเมื่อกี้
ใช่
คนชื่อ เอ็ม โฟ ป่ะเมื่อกี้ คนที่ตายอ่ะขึ้นขึ้นชื่อไหมอ่ะขึ้นชื่อเหรอ
ตายตายแล้ว
ตายแล้ว
อ๋อขึ้นใช่ไหม
เกิน
ขึ้นแล้ว
ผมยิงไง
อืมโอเค ไปเข้าวงกันเถอะทั้งนั้นอะ
ไม่ยอมคุยกับผมก็ต้องต้องประหาร โดนผมยิง
มันไม่เกี่ยวหรอเราเล่นมันชนตี้กันเราต้องยิงกัน
อืม เขาอาจจะลบโดมไปแล้วก็ได้ตอนนี้
แต่เขาน่าจะโกง ผมว่า
<laughs>
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
ไม่เกี่ยว
จะไป
ไม่เกี่ยวแต่อาจจะลบไปแล้วก็ได้ตอนเนี้ย
จ่ายนี่จ่ายนี่ทำไ
ออกปุ๊บ
เฮ้ย
ม
ลบปั๊บ
มันชุบ มันชุบกันเสร็จแล้ว
ไหนอะ เฮ้ย ระเบิดขวดใครอะฝั่งเนี้ย มาลูกชายตามมาเร็วๆ
เขาไม่อะไรหรอกแต่เขาอาจจะลบเพื่อนไปแล้วก็ได้ตอนนี้
เนี่ย <laughs>
<laughs>
จะบอกนะว่าลบน้ำไปด้วยน้ำไม่มีเอี่ยวด้วยนะแค่ช่วยยิงเฉยๆไม่ได้ฆ่าใครเลยเมื่อกี้
เออมันน่าจะลบ อืม
อืม เออ
ได้ได้คนหนึ่ง
พอคนดี
ได้อะได้ใครอะ
ไม่คือตอนแรกเขาจะไม่ลบหรอกโดนไปเลยว่าไงเด็กว่าไงอย่างเงี้ยเขาลบเลย
อ๋อ
<laughs> เยาะเย้ยเขา <laughs>
ลูกชายมีตังค์เปล่าเอาเปล่า
ผมไม่ได้พูดอะไร
ฮะ เอาตังค์ไปซื้อของไหม
แค่บอกว่าเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
อ้าวเขาลงมาอีกแล้วเหรอโดม
หมดแล้วมันมันเรือ
แล้วพินน่ะแล้วพินน่ะ
เรือเพื่อนเขา เรือเพื่อนเขา ปล่อยให้เขาไปชุบกันอีกก่อน เราจะได้ยิง โอ้
บางทีบางทีอ่ะ
สองคนเลยเมื่อกี้เนี่ยเป็นเพื่อนผมทั้งสองคนเลยนะ
พอตายแล้วไม่ค่อยอยากเกิดเลยเพราะว่าเพราะว่ามันต้องฟาร์มใหม่ไง ใช่ไหม
ไม่เมื่อกี้เขาลงมาจะเก็บของไง เขาน่าจะอยู่นอกวงทั้งหมดนั่นแหละ เพราะว่าอยู่
ลูกชายไม่ใส่หูฟังเล่นเหรอลูกชายเสียงมันสะท้อนกลับอ่ะ ฮะลูกชายที่รัก
อ่ะ
ไม่
<laughs> ลูกชายสุดที่รัก
<laughs>
อ่ะลูกชายสุดที่รักใส่หูฟังไหมเนี่ยเล่นเนี่ย
ไม่อะไม่
<laughs>
บอกสิครับไม่ครับพ่อ
อุ้ยข้างหลังมา
ข้างหลังอ่ะโอเคโอเค
บนเขาปะน่ะ
Watch out!
ฝั่งนั้น
ห้องน้ำห้องน้ำลูกชายเห็นป่ะห้องน้ำห้องน้ำ
ระวังนะ
ห้องน้ำแตกลูกชายเล่นมันเลย มีดฟันมันเลยยิงมันเลย อ่าพ่อกับลูกมาแล้วจะกลัวอะไร เฮ้ยกระสุนหมดลูกกระสุนหมดเอาลูกลูกจัดการมันนั่นแหละ
อ่า <laughs>
<laughs>
แหมพ่อลูกเขากันดีนะ
ข้างบน ข้างบนข้างบนมีอีกข้างบนมีอีก ค่ะ
Watch out!
เฮ้ยข้างหลังมี
สไนสไน
ข้างหลังมี
สไน
ไอ้ลูกชายมาแอบก่อนอย่าอยู่แบบนั้น
Watch out!
เฮ้ย
ข้างบนข้างบน
ข้างบนก็มี
หัวนั่นนะโดนหัวนั่น
เดี๋ยวนี้ต้อง
อยู่หลัง
เจอระเบิด
Watch out!
น่าจะหลังเนี่ย มีคนเรียกเพื่อนอีกแล้ว
Watch out!
อะไรวันๆเนี่ยคือใครเนี่ยใครวันจัดการเลยลูกลูกชายลูกชายยิงเลยยิงเลยมันตายแล้วไปไปเข้าวง
ระวังนะ
บน สะพานตัวหนึ่ง
Watch out!
สองตัวสองตัว
สองเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวยิงโล่ให้เดี๋ยวยิงโล่ให้
สะพานสองตัว ไม่มีคนมาชิด เอาตัวน็อก
ชิดตรงไหน ข้างล่างข้างบน
มีคนน็อกสองคน
อ๋อโอเค น่าจะหมดแล้วมั้งทางนั้นอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่นี่อยู่นี่นี่ลูกชายลูกชาย
ซ้ำ
มาลูกชาย
Watch out!
ไม่ยังยังมี
ลูกชายมาแล้ว
มันขึ้นมาแล้ว
ยังยังตรง กำแพงมีคนนึง
Watch out!
โอ้ยพ่อเกือบน็อกลูก <laughs>
<laughs>
พ่อกับน็อก
เขาก็ตาย อยู่แถวนี้อ่ะไปไหนแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อ๋อโอเค
หมดละเหลือตัวเดียวทีนี้ปล่อยให้ลูกชายพี่จัดการดม
เอาจัดการเลย
หาเลยลูก
กลัวลูกชาย ลูกชายจะไปตายนั่นแหละ ประเด็นอ่ะ
<laughs>
อืม <laughs>
วิ่งกันซะเหมือนผู้เล่นใหม่เลยน้องน่าจะเล่นใหม่แน่เลย
อืม
มาฝั่งนี้น้องอ้าวตายวงเห็นว่าน้องฆ่าแล้ว
<laughs>
Victory belongs to us.
โดมไปเช็คด้วย โดมไปเช็คด้วยเขาลบเพื่อนหรือยัง
<laughs>
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คก่อน
เขาไม่โกรธเกลียดหรอกแต่เขาลบเพื่อน <laughs>